คู่ฉัน
ทำไมจะหยุดพูดถึงผู้
ฉันไม่มีเนื้อคู่รูปร่าง
ไม่อุบาทไม่สับปะรังเคโอ้โห
สับปะรังเคแบบนี้หรอ
อนาถมากเลยนะที่พูดออกมาเนี่ย
ทำไม ทำไมถึงได้บอกว่าเขาเป็นเนื้อคู่เพราะอะไร
ไหนเล่าสิ
จริงๆแล้วเราชื่อดำดง อ๋อ คนเขาก็รู้จักกันเขาก็เรียกดำดงดำดง
และ และคนที่ทั่วไปก็ชื่อดำเรียกว่าดำดง
ใช่
และจริงๆแล้วเราชื่ออะไร
ชื่อนุ่น
ไปนู่นไปแล้ว
พี่อะไรของพี่เนี่ย ก็ชื่อดำดงเขาเรียกกันนั่นน่ะ
เหรอ
ใช่ เราอะอยู่ที่ใต้บาดาล
แล้วขึ้นมาทำไม
ก็ฟังก่อนที่จบ ท่านพญานาคราชบอกให้เราดำดงมาตามหาเนื้อคู่
ขึ้นอยู่ใต้บาดาลก็ดีอยู่แล้ว
ไม่อยู่ไม่ตีไม่ดีหรอก อยู่ที่ใต้บาดาล ขอดนตรีสู้เศร้าหน่อย ท่านพญานาค บอกให้เราดำดงมาตามหาเนื้อคู่ แม้ชายคนใด โดนตัวเราแล้วไม่คัน ชายคนนั้นก็คือเนื้อคู่ของเราไงทีนี้ก็เป็นเธอวันนี้
อืม
ที่เอาพอแล้วพอแล้วหนูขอบคุณมากพอแล้ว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  นี่มึงลำหน้าไฟพ่อมึงไหมเนี่ย
ขอนั่งด้วย
ฮะ หรือว่าไง
พ่อเผาไปนานแล้ว
นี่กูตีเศร้าๆเลยนะน่ะ
ขอบคุณพี่ตาครับ
ตีเหมือนรอคนมาตอนสองทุ่มสวด
ผู้ชาย
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ตาขอบคุณพี่ออยนะครับ
นี่โหนี่มีละหน้าด้วยนะ
ฮะ
หล่อเหลือเกิน
ใครเนี่ยเหรอ
พี่เคนพี่เคน
เออ
เนี่ยเหรอพี่เคน
ขอบคุณครับ
เย้
เนี่ยเหรอพี่เคน
พี่เคน
พี่เคนธีรเดชอะ
เคนหมวย เนี่ยพี่ ไหนนั่น
เออ
นี่ คู่แข่งกับใหม่ดาวิกา
อ่าเอากูแล้ว
เขาคือใคร
เอากูอ้าอ้าอ้าไปแล้วว่ากู
มา ใหม่ใหม่ใหม่ดาวิกา
ไม่ดาวิกา
แล้วเขาคือใคร
อีใหม่เส้นหยอย
เอา
เออ
ไม่ใช่
ชอบกินเย็นตาโฟ
ถ้า คือ
ชอบกินเย็นตาโฟ
ถ้าเล็ก ถ้าเล็กมันก็ไม่ใช่สิพี่
นั่งนั่ง
ขอบคุณพี่เอกนะครับ
เออเออเออ
โอ้โห
นี่ กลัวอีกแล้วเหรอ
อะไรไม่ได้กลัว
ไปเสียบให้หน่อยดิ
ไม่ใช่คนนก ตลกใจแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรของมึง
ความสุขกู ความสุขกูตามใจกูหน่อยเป็นไรแล้ว
เธอรู้จักเขาสามร้อยยอดหรือเปล่า
รู้จัก
ถ้ารู้จักถ้าอย่างนั้น เอ่อเธอบอกทางหน่อยฉันจะไปเขาสามร้อยยอดขอแบบเนี่ยออกจากนี่ไปไปทางไหนเลี้ยวซ้าย
ออกไปนี่ออกไปนี่เลี้ยวซ้ายพี่ตรงเลื่อยทางออกจากซุ้มวันนี่เลี้ยวซ้ายพี่ตรงเลื่อยทางตรงเลื่อยทางพี่ตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเจอเจอขนบเจอขนบปุ๊บพี่ก็ผ่านขนบไป
ขเนิกคืออะไรขเนิกขเนิกคืออะไร
ที่ในหมู่บ้านเขามีเนี่ยนะพี่ก็เด้อคือ
ไม่สุพรรณสุพรรณเขาไม่รู้จัก
มี
คนไม่เราเล่นน่ะเราต้องคอยแปลด้วยว่าพวกเราไม่ได้เล่นคนรู้จักทุกพื้นที่ซะเมื่อไหร่เรา
ขนบแม่
แม่รู้จักขเนิกไหม
บ้านหนูเรียกขนบ
ขเนิกคืออะไรมันเป็นยังไง
ถนน
ไม่ใช่
ไปเจอขเนิก
เนี่ยตึก ตึก ตึก
ปาโลมา
ปลาโลมาเราอยู่บนบก
อ่ะ แล้วมันคืออะไรอะคะเนอะ
ไอ้ที่มันพอขับไปแล้วเราต้องหยุด
หยุดชะลอหน่อยชะลอหน่อยพี่ชะลอหน่อย
แล้วมันจะได้ขึ้นไหม
ปึ๊บ
เขาเรียกลูกระนาด
ปึ๊บ เอ้ยลูกกันได้พี่ฉลาดวะ
เออ
ไม่ใช่
ตั้งแต่จบปหนึ่งมาเนี่ยฉลาดขึ้นเยอะ
จบสูงอะ
ขเนิก
พี่ผ่านขนบไปพี่เจอกระลิง
กะลิ
พี่เจอกระลิงพี่ก็เลาะคันคลองไปด้วย พี่เจอกระลิงพี่ก็เลาะคันคลองไปมันจะเป็นทางเลาะคันคลองพี่ก็เลาะคันคลองไปตรงเลื่อยทางตรงเลยทางพี่ตรงเลยนะพี่ไม่ต้องเลี้ยวไหนนะมันจะมีแยกพี่ตรงไปเลยตรงไปเลยที่ดีพี่ไปเจอคลองพี่ไปเจอคลองปุ๊บเนี่ยพี่ก็ ลงคลองไป เอาพี่ถ้ามันอ้อมมันมันไกลนะ
ทางลัด
อ่าพี่ลงคลองไปเลยพี่ก็ ดำน้ำแบบปึ๊บ ปุ๊บ
อีเรื่องนี้อีอีเรื่องนี้จบมตีอะไรนะ
ไม่ได้เล่าหนังเขาบอกทางไปเขาสามร้อยยอด
ดูหนัง
ที่นี่พอพอพี่โผล่จากคลองมาพี่ก็เจอเลย
เอ้า
เขาสามร้อยยอด
ลานตะกแตนทอด
อ่ะ
ไปแวะทำไมนะตั๊กแตนทอด
เขามีขายตรงนั้นดิ
อ๋อเผื่อเผื่อเดินขึ้นเขาแล้วเพลินๆกินเพลินๆ
ใช่ ข้างๆลานแล้วพี่ขึ้นไปเลย
พี่แบงค์พี่แบงค์พี่แบงค์หรือพี่อะไร
ครับ เออเออขอบคุณครับ ใครครับ เอ้า
พี่เบล
พี่เบล
พี่เบลพี่เบล ได้ยินแบงค์
เออได้ยินไหม
ได้ยินแบงค์
เอ้า
ลิเกรูปร่างดีๆ
เออ
เฮ้ย
ไม่ให้ด้วย
เขาเห็นในเบลเป็นหน้าหัวหน้าแล้วนั่นน่ะ
โอ้โห
เกลเลย
ขอบคุณครับลูกขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ยินว่าอะไรนะ
ขอบคุณนะลูก
เบล
อันนี้ใคร เรียกใคร
ขอบคุณครับ
เรียกใครบอกก่อน
เรียกใครลูก
ดำดง
อำนง หัวเราะก่อน
หัวเราะแบบดำดงให้ฟังด้วย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะ
เอาเจ้าของรถทะเบียนหนึ่งขอไข่ชอชิงเก้าหนึ่งศูนย์สองกรุงเทพ
ค่ะ
เก้าหนึ่งศูนย์สองกรุงเทพครับ
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหน
ไปขยับรถไง
โอ้ย ไม่ใช่รถเราวันนี้หัวหน้ามามอไซค์
อ๋อ
โอ้หัวหน้าขับมอเตอร์ไซค์ไงเนี่ย
ใช่เหรอ
หัวหน้ามามอไซค์มาวิน
ทีนี้ก็เจอเลยพี่
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไป
เจอเขาสามร้อยยอดนะ
ใช่
ก็ดีถ้างั้นเธอไปหาพานทองให้ฉันแล้วกันสามวันนะฉันจะยอมมาแต่งงานด้วย
เขียนสัญญาก่อน
สัญญาอะไรเล่า
ไม่ต้องเขียนด้วยเหรอ
ไม่ต้องเขียนหรอก จะเขียนทำไมที่ฉันเป็นเจ้าคำไหนคำนั้นอยู่แล้ว
เขียน
แล้วถ้าเกิดไม่เขียน
ไม่ไป นอนนะ
ถ้าเกิดไม่เขียนเราไม่ไปอ่ะ
ฝ่าบาท มันเป็นต่อเราเราเป็นรองมันเพราะฉะนั้นเราไม่มีสิทธิ์ต่อรองกับมันเลยเราต้องยอมก่อนครั้งนี้เราต้องยอมเขียนสัญญาหลังจากที่เราเขียนสัญญาไปเสร็จปุ๊บเราใช้มันไปเอาพานทองพอเราได้พานทองมาเราเอาไปลดร่างรัญญาหลังจากรัญญาหายจากการเป็นม้าเราค่อยฉีกสัญญามันทิ้งไงฝ่าบาท
ไม่อยากแต่งงาน ไหนว่ามาอีกเที่ยวสิ
โอ้ยจำไม่ได้แล้ว
เอ้า
ตอนพูดก็ไม่ฟังด้วย
ขอบคุณค่ะ
ถ้างั้นได้แฉะเขียนเลยก็ได้
ได้เลย
จะได้รีบๆช่วยพระพี่นางรัญญา ใครจะไม่อยากแต่งไม่ได้
อืมมันเป็น
ข้าพเจ้าสอนสิงห์ ได้ใช้ให้ ดำดงไปหาพานทองที่เขาสามร้อยยอด ถ้าหากว่าหามาได้ ภายในสามวันเราสอนสิงห์จะยอมแต่งงานด้วยลงนามสอนสิงห์อเนกลาภ
เฮ้ยโทรศัพท์หมดไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่
อ่านดูสิ เรียบร้อยไหมพอใจ
ทำอะไร
ประทับตาก่อน
ประทับตีนเลย
เอาไปรีบไปมา
ปาดไปมึง
ทำไม่สำเร็จเถอะอย่าดีแต่พูด
ไม่รู้หรอก
ชมการแสดงกันต่อไป